ทำเอาโซเชียลฮือฮาอีกครั้ง เมื่อนิวเคลียร์หรรษา ออกมาโพสต์ประกาศสถานะหัวใจว่า ตอนนี้กลับมาโสดเรียบร้อยแล้ว พร้อมแคปชั่นว่า โสดแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรไปกันต่อ หมายถึงชีวิต ปีนี้ปีอะไรของข้าเนี่ย สุดๆไปเลย ทางด้านพี่สาว อุ้มลักขณา ได้คอมเมนต์ทันทีว่า จุดประเด็นให้ข้า เตรียมจ่อไมค์ ซึ่งก็มีเพื่อนในวงการและแฟนๆจำนวนมาก เข้ามาส่งกำลังใจให้สาวนิวเคลียร์ พร้อมชื่นชมในความเข้มแข็ง ทัศนคติเชิงบวกของเธอ แม้จะผ่านเรื่องราวหนักๆมาในปีนี้ แต่ก็ยังเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยรอยยิ้มและพลังใจ ล่าสุด อุ้มลักขณาได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวของน้องสาวว่า ทราบเรื่องมาตลอดในช่วงเวลาที่คบหากัน บ๊อบบี้เป็นคนน่ารัก เขารับได้ทุกเรื่องที่นิวเคลียร์เป็น แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันเยอะกว่านั้น เราเองก็ไม่รู้ปัญหาส่วนตัวของเขาสักเท่าไหร่ มารู้ตอนที่น้องมาบอกว่า เขาสองคนตัดสินใจลดความสัมพันธ์ลง มาวันนี้น้องประกาศโสด ก็คิดว่าพวกเราก็เป็นกำลังใจให้เขา ไม่ว่าเขาจะเลือกทางเดินแบบไหน ก่อนหน้านี้น้องก็มีมาปรึกษาปัญหา ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังตลอด แต่เรื่องความรักเราตัดสินใจให้ไม่ได้ เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มันมีเรื่องความกดดันหลายอย่าง บางทีคนภายนอกไม่รู้ว่าเราเจออะไรบ้าง เราพี่น้องเราก็รับรู้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนจริงๆ อุ้มลักขณายังบอกอีกว่า นิวเคลียร์เฮิร์ตหนักมาก ถึงขั้นร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย เราก็ให้กำลังใจเขา พร้อมทั้งยืนยันว่าทั้งนิวเคลียร์และบ๊อบบี้ไม่มีเรื่องมือที่สามที่สี่แน่นอน อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ